สวัสดี ฉันคือมิราจากสภาสูงพียเดียน วันนี้ฉันมาพูดคุยกับคุณด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้าง และหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก พวกเราอยู่ที่นี่เพื่อให้ความมั่นใจว่า พวกเราจะอยู่กับคุณในช่วงเวลาที่ท้าทายนี้ จากมุมมองของพวกเราที่มีต่อโลก ซึ่งพวกเราได้เฝ้ามองโลกของคุณ เราได้เห็นการตื่นตัวครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับมนุษยชาติในการสนทนาครั้งนี้ พวกเราทราบดีว่าคุณได้ตระหนักถึงการต่อสู้ระหว่างแสงสว่างกับความมืดมิด พวกเราต้องการให้คุณได้ตระหนักถึงพลังและความแข็งแกร่งของคุณในฐานะกลุ่มคนแห่งแสงสว่าง ซึ่งแสงสว่างที่คุณนำมานั้นกำลังขับไล่ความมืดมน สมาชิกคนอื่นๆของมนุษยชาติกำลังตื่นรู้ขึ้นทุกวัน ราวกับว่าพวกเขากำลังตื่นจากการนอนหลับไหลมาเป็นเวลาอันยาวนาน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับหลายๆคน และมันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปอีก เมื่อความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย โปรดใช้เหตุผลในความสมดุล และเลือกสิ่งที่ที่คุณได้ปล่อยให้เข้ามาในจิตสำนึกของคุณ และคนที่อยู่รอบๆตัวคุณ พลังงานเหล่านี้ที่คุณได้ค้นพบในตัวเอง ในตอนนี้กำลังวุ่นวาย เมื่อคุณขาดความสมดุล คุณก็จะจมอยู่กับกระแสแห่งความหวาดกลัว ความสงสัย ความโกรธ ความหดหู่สับสน และความรู้สึกของพลังงานอื่นๆไปด้วย นี่คือช่วงเวลาที่กลุ่มคนแห่งแสงสว่าง จะต้องสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และย้อนกลับไปสู่ศูนย์กลางของหัวใจด้วยสติสัมปชัญญะ ฉันมาเตือนให้คุณไม่ต้องกังวลใจว่าทุกอย่างจะเป็นอย่างไร แผนการอันศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้ากำลังดำเนินการอยู่ งานของคุณคือการให้ความไว้วางใจในแผนการ สิ่งต่างๆกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างรวดเร็วมากในขณะนี้ มนุษยชาติกำลังรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง นี่เป็นส่วนหนึ่งของความโกลาหล เช่นเดียวกับกระบวนการของการเลื่อนระดับขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้น หากทุกอย่างราบรื่นและง่ายดาย คุณจะไม่ประทับใจกับการมาถึงของคุณในยุคทอง ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นฝ่ายถูกจับได้ เล่นเกมปลุกพลังให้นานขึ้นอีกสักหน่อย เพื่อปาฏิหาริย์ที่รอคุณอยู่ และพวกเราก็รอคุณอยู่ด้วยเช่นกัน โลกพร้อมด้วยมนุษยชาติกำลังรู้สึกได้ถึงความบางเบาขึ้น และหายใจได้ง่ายขึ้น มีการแผ้วถางด้วยการแทรกแซงจากพระผู้เป็นเจ้ามากมายทั้งบนผิวโลกและภายในของโลก พวกเราทุกคนมีส่วนร่วมในกระบวนการช่วยเหลือและกู้คืน พลังแห่งความมืดส่วนใหญ่กำลังถูกกำจัดให้ออกไปจากโลก โลกใหม่ทั้งใบกำลังรอคุณอยู่ มีความงดงามที่รุ่งโรจน์ ความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ความสุขเสรีภาพ และความสงบสุขบนโลกใหม่ คุณจะสามารถผ่อนคลายจากการทดสอบทางโลก และรักษาเยียวยาด้วยเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ ที่จะยืดอายุขัยของคุณ คุณจะดำเนินชีวิตตามที่พระผู้สร้างตั้งใจให้คุณมีชีวิตอยู่ นี่คือเวลาสิ้นสุดของระบบโลกเสมือนจริงใบเก่า ที่ทำให้คุณตกเป็นทาส และทำให้ชีวิตของคุณได้ท้าทายมากขึ้น คุณกำลังก้าวเข้าสู่ความปิติยินดีในเร็วๆนี้ พวกเราทุกคนจะร่วมการเฉลิมฉลองนี้ไปด้วยกัน ใส่ใจกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวของคุณ ร่วมด้วยช่วยกันและให้รับรู้ว่าทั้งหมดนี้กำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ฉันคือมิราจากสภาสูงพียเดียน พวกเรารักคุณ ข้อความแปลโดยคุณกรัณย์กรชุมปัญญานะคะ เสียงอ่านโดยพี่ฝนนะคะ พี่ฝนขอขอบคุณคุณกรัณย์กรชุมปัญญาที่อนุญาตให้เอาข้อความในเพจแล้วก็เอามาเผยแพร่ให้กับทุกคนได้ฟังนะคะ ข้อความที่เป็นข้อความที่ดีที่พี่ฝนได้อ่านทุกครั้งจากที่คุณกรัณย์กรได้แปลเนี่ย ข้อความนี้สื่อสารผ่านทางคุณวอเรียดอนเนอร์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดนี้นะคะ ก็เรียกว่ายังสดใหม่อยู่เลย แล้วก็เป็นข้อความที่ดีที่เป็นข้อความที่ให้กำลังใจกับทุกๆคน พี่ฝนก็มีความสุขในการที่ได้อ่านข้อความนี้ ก็ขอส่งต่อข้อความดีๆจากการแปล แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขจากการที่ได้เข้ามาฟังเสียงพี่ฝน แล้วก็ขอให้ทุกคนรู้สึกเบาสบายกับการที่ได้ฟังข้อความดีๆนะคะ จากการสื่อสารผ่านมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งพี่ฝนเชื่อว่าในช่วงภาวะ ด้วยเหตุการณ์ของโควิด เหตุการณ์หลายๆอย่างที่ทุกคนได้รับผลกระทบอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ มีการออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ อันนี้ก็คือหลักพื้นฐานของการดำรงชีวิตของเรานะคะ ก็ถ้าเกิดเราทำพื้นฐานของเราได้ดีแล้ว แล้วก็พี่ฝนขอเสริมเรื่องของการนั่งสมาธิถ้าทำได้นะคะ นั่งสมาธิแล้วก็มีสติค่ะ ถ้าทำได้มากๆ ทำได้ทุกๆวันแล้วอ่ะ ทุกคนจะเจอนะคะว่ามันมีสิ่งที่ดีๆอีกมากมายอยู่รายล้อมอยู่รอบตัวเรานะคะ ก็เรายังมีครอบครัวหรือว่ามีคนที่เรารัก คนที่รักเรา คนที่ห่วงใยเราอยู่ มองหาแล้วก็จะมองเห็นนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกวินาทีค่ะ สวัสดีค่ะ